สวัสดีค่ะ ต่อไปเราจะขึ้นแถวที่สองกันนะคะ แถวที่สองนี้ จะเริ่มต้นด้วยโซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ อย่างที่บอกถัก ไม่ต้องเกร็ง ไม่ต้องถักให้แน่น ปล่อยมือสบายๆนะคะ เมื่อกี้เราถักทั้งหมดคือ ยี่สิบ หลัก ฉะนั้น จำไว้แค่อย่างเดียวคือว่าแถวแรกเราจะใช้ แถวหลักโซ่ด้วย ก็คือหลักโซ่แรก แต่ถ้าแถวต่อไปเราจะมองข้ามหลักโซ่ นะคะ ฉะนั้นหลักแรกก็คือหลักโซ่นะคะ ให้ ใช้สัญลักษณ์คล้องไหมด้านหลัง กับคล้องไหมด้านหน้านะคะ ก็คือ พันนะคะ แล้วก็คล้อง คล้องก็คือเอา เอ่อ เอาหัวเข็มสอดเข้าไปให้ได้ลักษณะนี้ คล้องหลัก ด้านหลังจะเป็นลักษณะนี้ ตามทันไหมคะ นะคะ แล้วก็ดึงไหมออกมา ดึงไหมทะลุผ่าน ทุกครั้งจะต้องเริ่มจากด้านหลังก่อนนะคะ คล้องด้านหลังก่อนนะคะ แล้วก็พอสามหลักปุ๊บ ก็จะดึงออกมาให้เหลือสองหลัก แล้วก็ดึงออกมาให้เหลือหนึ่งหลัก นะคะ เอาใหม่ ต่อไปคล้องด้านหน้าในหลักเดิมนะคะ ก็คือหมุนนะคะ หลักเดิมก็คือหลักโซ่เมื่อกี้แล้วค่ะ คล้องไหมด้านหน้า ตามทันไหมคะ คล้องไหมด้านหน้า นะคะ แล้วก็ดึงออกมา ถักอย่างเบาๆมือเลยนะคะ ดึง เหลือสอง เหลือหนึ่ง นะคะ ต่อไป เหมือนเดิมค่ะ หลักต่อไปก็คือหลักนี้ หลักนี้นะคะ คล้องไหมด้านหลังก่อน หมุน แล้วก็คล้องไหมด้านหลัง ให้ได้แบบนี้ นะคะ ดึงไหม ออกมาให้ได้จะเป็นสามหลัก ดึงขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็ดึงเหลือสอง เหลือหนึ่ง นะคะ ต่อไปมาคล้องไหมด้านหน้า พันหัวเข็ม หลักเดิมนะคะ ซ้ำหลักเดิม ดึง นะคะ นะคะ ก็คือหนึ่งหลักอันนี้จะเป็นการขยายแถวหนึ่งหลักทำสองครั้งคือคล้องไหมด้านหลังแล้วก็คล้องไหมด้านหน้านะคะต่อไปหลักที่สาม พันหัวเข็มคล้องไหมด้านหลังก่อนนะคะ ดึงออกมานะคะ นะคะ ต่อไปคล้องไหมด้านหน้าที่หลักเดิม นะคะ เวลาแรกๆพยายามทำช้าๆการดูไหมว่า เข้าเอ่อหมดหรือเปล่าคล้องหมดหรือเปล่าดึงไหมผิดหรือเปล่านะคะไม่ต้องรีบนะคะก็จะได้เป็นแบบนี้ เห็นไหมคะจะเห็นด้านหลังด้านหน้าด้านการคล้องไหมด้านหน้าจะเป็นการนูนออกมาทางด้านหน้าคล้องไหมด้านหลังก็จะนูนออกไปด้านหลัง นะคะ เอาใหม่ต่อหลักต่อไปก็คือคล้องไหมด้านหลังก่อน นะคะดึง นะคะ ดึงไหมพยายามดึงไหมให้สูงนิดนึงนะคะแล้วก็จับเบาๆนะคะ ต่อไปคล้องไหมด้านหน้า นะคะ นะคะ ทำแบบนี้ จนครบ ยี่สิบหลัก นะคะ ยี่สิบหลักเมื่อกี้ แถวเนี้ยเราคูณสองเข้าไปก็จะได้ทั้งหมดสี่สิบหลัก นะคะ เวลาทำพยายามอย่าดึงไหมขอเน้นเลยนะคะอย่าดึงไหมแน่นปล่อยไหมสบายๆนะคะ แล้วก็ข้อดีก็คือไม่เมื่อยด้วยค่ะ ไม่เกร็งแต่ช่วงแรกถ้าถ้ายังไม่ค่อยชำนาญก็อาจจะเกร็งมือนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเข็มเบอร์ห้าทับศูนย์ไม่มีก็ ใช้เข็มเบอร์หกทับศูนย์ก็ได้นะคะแต่ถ้าเบอร์สี่ทับศูนย์ก็คือชิ้นงานจะออกมาเล็กนิดนึง ฉะนั้นถ้าถ้าเล็กอย่างนั้นก็คือต้องเพิ่มเพิ่มหลักอีกนะคะ ใช้เบอร์ห้าทับศูนย์หรือหกทับศูนย์ก็ได้ แต่ถ้าเจ็ดทับศูนย์ก็ได้อยู่อะค่ะแต่ว่าจะหลวมจะจะงานมันจะ เอ่อมันไม่ไม่ไม่ค่อยเหมาะสมกับเอ่อการใช้ไหมถ้าเจ็ดทับศูนย์นี้ควรจะการเป็นการใช้ไหมสองเส้นนะคะ ถ้าเผื่อใคร มีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ ออสอบถามเข้ามาได้ แต่เดี๋ยวจะให้เป็น ไอ ดี ไลน์ ไว้นะคะ เพราะว่า จะได้ติดต่อสะดวก มากขึ้นนะคะ หรือว่าอยากต้องการสอบถามก็ยินดีให้คำแนะนำ <laughs> นะคะ แต่ว่าพอดีช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาที่จะ ทำคลิปสักเท่าไหร่นะคะ ต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคน ท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะคะ ที่ บางทีอาจจะเข้ามาตอบช้าหรือว่าไม่ได้ทำคลิปเลย เพราะว่าตอนนี้คลิปลายพิกุลโบราณก็ยังค้างอยู่นะคะ ที่ยังไม่ได้ ทำต่อในคลิปที่สอง มีแต่คลิปแรกคลิปเดียวต้องขออภัยมาณที่นี้ จะรีบพยายามอัพอัพลง Google นะคะ เพื่อ จะได้ทำกันเป็น แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะได้อนุรักษ์ลายโบราณโบราณไว้นะคะ ซึ่งหาหายาก <laughs> ในสมัยนี้นะคะ เพราะว่า ทำก็ค่อนข้างจะ เอ่อ เอ่อยุแบบนี่เอ่อความจริงไม่ยากหรอกค่ะ ถ้าทำเป็นแล้ว แต่ว่าถ้าทำไม่เป็นการดึงไหมอะไรจะค่อนข้างจะต้องใช้ประสบการณ์พอสมควรนะคะ เนี่ยค่ะ พอพอเริ่มทำครบเรียบร้อยแล้วก็จะมาจบ ของไหมด้านหน้าในหลักสุดท้ายนะคะ ทีนี้ก็ปิดแถว นะคะ ปิดแถวก็คือไปที่หลักโซ่ นะคะ โซ่ตัวที่สามนะคะ กดเข้าไป นะคะ แล้วก็ดึงไหมออกมา เนี่ยค่ะ ปิดแถว ถ้า เเราไม่ดึงไหมแน่นไปอะไรเงี้ย เราจะเห็นการนูน การนูนของเอ่อการคล้องโซ่ ด้านบนขึ้นมาทันที เห็นไหมคะ ลายจะนูนขึ้นมาทันทีเลย นะคะ โอเค หวังว่าคงจะพอเข้าใจนะคะ อย่างนั้นก็เดี๋ยวติดตามต่อไปคลิปต่อไปเลยนะคะ ในการถักแถวที่สามค่ะ ขอบคุณมากค่ะ